กิจกรรมของโครงการนี้นะคะประกอบด้วยอยู่สามส่วนนะคะส่วนที่หนึ่งก็คือจะต้องเป็นกิจกรรมในการที่ มีการพัฒนาศักยภาพนะคะโดยทีมพี่เลี้ยง ที่จะพัฒนาศักยภาพในการจัดทำแผน ด้านส่งเสริมสุขภาพนะคะโดยที่เริ่มต้นจากการที่เรา แนะนำหรือว่าคัดกรอง พื้นที่ที่จะเข้าร่วมในกิจกรรมแล้วก็มีการสนับสนุน ให้เก็บข้อมูลสถานการณ์โดยใช้แบบสอบถามที่ทางสถาบัน ให้มานะคะในส่วนนี้เราก็จะเก็บข้อมูลสถานการณ์ทั้งสิบประเด็นนะคะแต่เราก็จะเน้นในส่วนที่เป็นประเด็นของกิจกรรมทางกายในการที่พัฒนาต่อเนื่องก็คือพัฒนาให้แกนนำของพื้นที่ต้นแบบในที่นี้ทั้งสิบพื้นที่ใน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะในการที่อันที่หนึ่งจะต้องพัฒนาแผนเรื่อง กิจกรรมทางกายแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นการจากการทำแผนแล้วก็จะมีการพัฒนาแกนนำในการเขียนโครงการโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปซึ่งเราได้มีการ พัฒนาศักยภาพทีมแกนนำให้นะคะจากนั้นกิจกรรมที่สองถัดไปก็คือจะมีกระบวนการในการที่หนุนเสริมนะคะประสานพื้นที่ให้ทีมสื่อแล้วก็ทีมอาจารย์จะ ที่มาช่วยในการออกแบบสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการออกกำลังกายทุกกลุ่มวัยนะคะกระบวนการนี้ก็จะต่อเนื่องจากที่เราทำโดยที่ทีมพี่เลี้ยงนอกจากจะ สนับสนุนเรื่องพัฒนาศักยภาพแล้วเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการในการติดตามหนุนเสริมนะคะเรื่อง สนับสนุนการแก้ไข เอกสารการเงินการเขียนแผนงานโครงการรวมทั้งให้ข้อเสนอแนะในการทำกิจกรรมหรือทำโครงการต่อเนื่องในส่วนนี้เราก็จะประสานทั้งทีมจากสนสนะคะแล้วก็ทีมของเราในการที่จะมีทีมแกนนำพี่เลี้ยงช่วยตลอดทั้งโครงการค่ะ ในส่วนนี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราอยากให้แกนนำของเรานะคะมีความรู้แล้วก็มีทักษะในการพัฒนาแผนและก็มีกระบวนการในการเขียนแผนงานโครงการที่เกี่ยวข้องกับ ด้านส่งเสริมสุขภาพโดยใช้งบประมาณจากกองทุนตำบล ของเทศบาลและอบต.
ก็คือถ้าถ้าเป็นสวนสาธารณะเนี่ยมันเป็น Public Space นะครับพอไป Public Space เนี่ยมันก็เป็นพื้นที่สาธารณะของคนในชุมชนนะครับถามว่า พื้นที่สาธารณะเนี่ย หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยต้องจัดการดูแลเนาะ แต่ว่าใครเป็นหลักก็คือคนในชุมชนคนในชุมชนเนี่ย มีกิจกรรมประจำวันอะไรบ้าง สมมุติว่ามีทางกายเนี่ยที่ที่มันวัดแล้ว ไม่ไม่เป็นโรค แต่ถ้า ขาดอะไรสิ่งใดเช่น การเช่นยกตัวอย่างเช่นแอโรบิกเนี่ยที่ไม่เหมาะกับ กับเขา เราก็ควรจะ มีคำแนะนำจากกีฬาหรือว่าสุขภาพเนี่ยกกทเนี่ยว่าเราจะไปเน้นเครื่องบาร์หรือเปล่าหรือว่าเดินแทนเต้นแอโรบิกหรือเปล่าถ้าถามแล้วเนี่ยอย่างอย่างอย่างอื่นเนี่ยเหมาะสมเราก็ทำสวนสาธารณะที่สอดคล้องกับคนในชุมชนก็คือทำทางเดินทางจักรยานหรือว่าทำบาร์แทนพื้นที่เต้นแอโรบิกถามว่า ไอเนี้ยมันคือ fix หมายถึงว่าปัจจุบันแต่ถ้าถ้าคนทุกคนเนี่ยมันต้องมองระยะยาวว่าคนในชุมชนเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ แนวโน้มผู้สูงอายุจะเยอะขึ้นเด็ก ก็จะน้อยลงก็ก็ต้องมองแนวโน้มด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยถ้าถาม stakeholder เสร็จแล้วเนี่ยก็ ควรจะมีอัตลักษณ์ของสวนสาธารณะเช่นอัตลักษณ์เมืองการจัด สถาปัตย์หรือว่าพืชพื้นถิ่นนะครับแล้วก็อีกอย่างคือสอดคล้องกับราคาด้วยงบประมาณเนี่ยมันต้องแบ่งโซนเนาะแบ่งโซนเด็กเยาวชนหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยที่มันมันห่างกันตอนนี้คือบางชุมชนเนี่ยมันก็เน้นบาสเน้นเยาวชนซึ่งเด็กกับผู้สูงอายุอ่ะก็เข้าไม่ได้ประมาณนี้ครับ การหาความร่วมมือชุมชนเนี่ยต้องให้ชุมชนเนี่ย เป็นเป็น เป็นกลางเนาะให้ชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมต้องให้โอกาสชุมชนแต่ถ้าหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ย ไม่ถามเขาเลย ทำอย่างเดียวมีงบก็ทำอย่างเดียวไม่ถามก็เลยมันก็เกิด พื้นที่สาธารณะสวนสาธารณะที่มันร้างไม่มีใครเข้าไปใช้เพราะมันไม่สอดคล้องกันเช่นบางชุมชนเนี่ย ชุมชนชุมชนจริงๆอ่ะ บางทีเขาทำนาเขาทำเกษตรเขาก็ไปออกกำลังกายอีกอีกแบบหนึ่งหรือว่าเดินข้างถนนริมบ้านเขา ก็คือต้องถามเขาด้วยไม่งั้นมันก็ล้าง แบบเนี้ย